ดูเสือข้าง
ใส่แจก
เต้ผมหับได้ไปไอเป็นประตูผมจีเป็นผู้ยิ่งดอก
หมายความว่าในที่ผมทำ
เอา
ทำให้ผมตีนะเขาว่าอย่างนี้
ครับเออให้ผมเจเลย
อันนี้เราทำงานโกชื่อ โกปิวอ่ะโกชื่อ โกปิวอ่ะนี่
นี่แน่บอส
เศร้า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 
บ่เก่งกูว่า
บอกให้ไล่
กูว่าบ่เก่งว่ะ
ลูกค้าน่ารักชิบหาย สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีคนดูครับผม
สะพอนบ่เตะละแม่
เริ่มจานกระเตงสิได้
ฝากกดไลค์กดแชร์ไป
บ่รู้ยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์ไปครับผม
มีต้องถามผู้จัดการทีมแล้วลองโอเพียนทีมไม่เขียนกอกรีบ เราเจอเขา
บอกให้เปลี่ยนเน็ตไหมเปลี่ยนตะกร้อไหม
อยู่ไส
ก็บ่เปลี่ยน เงินเก็บไปหลายๆไปใช้เบิดตรวจสอบทรัพย์สินมันในยก
โอ้ยไป60 บาท
กูว่าค่าไฟเดือนหนึงบ่ต่ำกว่า พันกว่า
บ่ถึง
บ่พอพัน
มื้อละ40 50 40 50
โอ้ถึงอยู่เงินเก็บ
เฮ้ยจิตเฉย
บ่ได้มัน
แต่เดี๋ยวนี้ก็ บ่ทันได้ว่าลอย
ว่านเหมือนก็เอาไป60มื้อละ60 10มื้อก็600แล้ว
ว่านี่ว่าก็บ่ได้ผ่าน
6คูณ 38 1,800 2,000
ว่าเดี๋ยวผมเชื่อฟังผมยังบ่พอเดือนนี้ผมจ่าย500แต่นั้น
สุกจ่ายเป็นเดือนแล้วนับรอบเป็นเดือนแล้วเนาะ
บ่
500สายแต่มาเขามาเตรียมเมืองก็ได้ดอกกูไล่เบิ่งเหมือน400 500แล้วมื้อนั้น
แม่นอยู่มันใน500ผมก็ อันนั้น ให้อัน พวกกัน
บักเด้เป็นกรรมการบักอัน
เมียไงพวกนี้ไปกิน
กูดิผู้หนึ่ง
เฮ้ยปา
มันนี่
ตีขาดช่องนี้นี่
มันนี่เงินมันเดียว200กว่าบาท300
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม
มันตอนนี้เงินกับเดียว300กว่าบาท400จริงๆอ่ะผมต้องเดือนหนึ่งผมต้องจ่ายอันนี้ยังหอดยังไม่พอเดือน มันมาตัดอยู่
ค่าไฟเกินหลายบ่ ของเพิ่น
ว่าก็บ่ได้เบิ่งใบน้ำเพิ่นเลย
จังบาท
ไอ้เพิ่นเด้งว่าบัก
เป็นของวัดบ่แม่นบ่
บ่ของ
ผมเริ่มเก็บจะมือบ่พอ
โรงเรียนเป็นโรงเรียนหลวงมันบ่เนี่ย
บ่พอเครื่องเย็นซ้ำ
โรงเรียนมันใส่ไฟหลวงบ่
นี่ครับเจ้าต้นสามจานครับ กระชากไป เรียบร้อยดี
ผมมันไม่ได้
เอาแต่ได้หลวงมันใจหนึ่ง
โอ้โหแก่ได้
มันใจหนึ่งไปหลวง
แปรแดก
จะไปหลวงนะโรงเรียนเนี่ย
แก้ว
มันจะใจหนึ่งไม่ได้ใจหนึ่ง
แปรแดงคือแปรแตก
แปรแดกแปรแดก
ผมเตรียมหอดพ่อ15มือผมจ่าย500นะ
เพิ่นท่วงเอาเดี๋ยวผม
เอาเงินส่วนนั้นไปซื้อทองมาก่อนไป
เองแม่ก็เลยวะว้าพออะตอมมาเมื่อกี้
เออบ้าได้ยินเสียงก็รู้ว่าทอยยังอ่ะ
ไทเท่เหลี่ยมมาเลยเมื่อกี้
เราจะว่าไกลไปไกลหรอ
แม็ก
ไอ้แม็กได้ท้องนี่
ท่าน
บ้า
สีแดง
สาวว่า
เออ
บอสขี้ไกลเมื่อกี้ปุ๊บมึงจักว่า
สี่หาทุ่มมาทุ่มมือ
มึงจักความ
จักมาแม่นซะสิ
มึงจักความนี่ผมว่าทอหรือยัง
ต้องเสียงหูแล้วหน่อย
ใช้เท่มันก็มีของอะตอมตัวกูเดาว่าอะตอมเนอะ
อ๋อของมันก็มี
อะแตม
น้อยได้บ่
โอ้สแตมสแตม
มาดู
น้อยมันว่าทั้งเส้นมันสิว่าคืออะตอมเด้
โอ้สแตมก็มี
สแตม
แต้มตอนนี้9-6นะครับผม
นี่ครับว่าอะตอมก็ได้ร้อง
โอ้
เต็มไปพี่วัด
เมื่อเตยดิ
เต็มไปพี่วัด ยืนเลยยืนมาตั้งแต่
เขาหัว
สแตมพี่มัน
เขาหัวจนเมียแล้วหัวก็หัว
ผมพี่เขาต้องว่าเราต้อง
เอามาตู้มาเอาสแตมยัง
เขาต้องออกปากแล้วว่าสูได้
ดูอะไรแล้วโอ้
พอพิงกับว่าสูได้
เอาดิสแตมยังมาดิ
จำซื้อยังวะ
เอาสแตมตัวยังของผม
อ่า
เอ๊ะสแตมอภิวัตคิดเลยนะ
โอ้ว่า อยากเครียดละขาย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 
เนี่ย
30,000เอาแล้ววะ
เองแม็กไง
ไปประกาศขายทีวีไอ30,000
ได้ป่ะ30,000ไม่หาบาทเลย
ขายไปผ่อนเอาขายดาว
ที่ไม่มีบู
ขายเลยขายเลย เองแม็กดีกว่า
300แล้วโคตรงาม
วันนี้เอาไปแจ้งกับบักอันนี้ก่อน บักอินฟิลิตี้แบบพอเรียนที่เบียดเลย170กว่า
ใช่ป่ะไหนแพง
แต้มตอนนี้อยู่ที่
18,000
9-9
พอเริ่มมีให้อยู่เมจุ
2-2ได้เปรียบนะครับผม
โอ้นบางที
เอาเองแม็กมาใส่ลูก
ดูแกได้ไหม
มือออก
ไม่อยู่
18,000โชคหลัง19,000
พี่อะไรอะไรตา
พอครับตัวกับพ่อ จุกเนี่ยจุกเลย
ไรขาง
เริ่มมาเทีเดียวจุก
อะไรขางวัน
เริ่มเทีเดียวจุกเริ่มเทีเดียว
คือปฏิบัติว่าเททอเททอเทเทมาเนาะ
เรียบร้อยดีครับ
จังไรไปนั่งรถตีไปเหยียบทอเนาะ ก็สิแบบ เทเทหลอกมันเป็นด่างวันนี้เออ
เสียดายขึ้นเหรอ
ตัวปวดโลกเลยเหรอ
ชักครับชัก
ครับครับ
โอ้โห
แต่ก็
โอเค
เคยยัง เดี๋ยวมัน เดี๋ยวเพียงเฮาต้นกล่าวนี่มันก็บ่ไกลเดี๋ยวจ่อนี้
ใช่ป่ะ
ตัวกลางเกียงนอลังตีนเดี๋ยวซิมวะ
เดี๋ยวว่าเป็นอะไร
อืม
บักเฟรมสู้ได้ว่าต้นหลังเท้ากับต้นกา
เฟี้ยวสูได้
สู้ได้กูสูสีบักเฟรมไหม เดมันเลย
เดี๋ยวต้องตีล่างกันนะจะมวน จะเป็นวะนี่
เป็นสตี้พอ
เดี๋ยวยินต้องตีล่าง เตรียมไว้แล้วครับ เตรียม11-10
ทีไรก็เฟรมเตะอยู่
เฟียมเขียวพนง ว้าเจียวกันเลยว้า
พัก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 
เกี่ยวดี
ยังไม่รู้
อันนี้จิวเฟียมนี่จะว่าต่อ2-1นี่จะเตะแล้ว
คิวเฟรมเตะได้อยู่
บ่หัน
ฮะ
แต่ไรประกอบ
98
เดี๋ยวแล้วยังมันอ่านถ้าที่เรียก
97ถึงได้97
ว่ามันคือทำเป็นยุทธนกันเอาเปลี่ยนซื้อไปทั้งลัง
โอ้บ่ทันเนาะ
บ่ทันเนาะ
<coughs> เดี๋ยวบ่ต้องข่อยเนาะ เดี๋ยวตัวพันคุณพันน้องข่อย
ว่าแล้วงวดบ่ถึง
ก็เปลี่ยนแหมบ่ทันแหม
บ่
งวดที่สนามตะกอนแหม
มันบ่ออกเนาะ
ออกได้เตรียมตัว
โอ้ โอ้เดี๋ยวมึงว่ามันเหลือนั่นติ
เดี๋ยวพันคุณพันเดี๋ยวต้องล้างเดี๋ยวบ่เอาเดี๋ยว
เออแม่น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 
เฝ้าเฝ้า
กูลงกัน6หามาแม่แต่ลางแม่2,000กู2,000กับ2,000เนาะ
ขายออกก่อน
ถ้าอยู่ขายเบิด
โอ้แน่นอนเนาะ ไอ้คนนี้ก็ข่อยค่า
6หาแม่เดี๋ยวจะลางแม่ลาง2,000ไอ้หา6 2,000 6หา2,000แม่ถ้าอยู่มีคนมาเหมา
โอ้โห
หมดแมงตีหันมีคนมาเหมาเดี๋ยวไปดี4,000
แกงลุงหวังเลยมันก้นเลย
เศร้าเศร้าบ่ทันว่าหันแบบนี้
เอ้ยเบสเกือบเดี๋ยวต้องตีล้างเขาอยู่ในสูบอน
บอกเราเซมาโหลด
<laughs> เรียบร้อยดีโอ้โห นี่ครับ FC บอลน้อยครับ เจ้าต้นสำจาน
ไปหาเบิ่งระเบียบมาห้องวันที่10นะ
นี่มีเส้นไปอยู่นี่
ระเบียบปะ
ไปว่าล่ะไปว่าล่ะ
ใส่สี
ฝันว่าล่ำมือจีน
กระทือหลายแถบผม
เรียบร้อยดี
หลายแผ่นเลย
กระชากไปแล้วเตะโอ้โห
เตะดีจำไม่
แต่ว่า
อ้าวรอดครับลูกนี้รอดแต้มแต้ม12-11ลูกเดียวเกม มาเกมมาเกม
เฮ้ย
มาเกมมาเกม
มาเกมมาเกม
เปิด
เสมอเสิร์ฟเสมอเสิร์ฟเสมอเสิร์ฟ
ข่อยเมื่อลำเหว
เฮ้ยเป็นมึงแพ้กูมึงเห็นไอ้พอนุ่งหมู่บ้านมึงแพ้กู
โอ้ข่อยได้ตัวหลายวัน
50 บาทอ่ะ
<coughs> สายอ๋อข่อยเมื่อละเท่าไหร่ที่อ๋อ
บาท50
50ข่อยเมื่อต้องเด้อ
เออ
เรียบร้อยดีกู
ไปดีเฮ้ยเกี่ยวหน่อยเกี่ยวเอาไก่เลยลน
เตะเต็มปากหมด เอาข่อยเมื่อเสิร์ฟเขา
บ่เอาเจ้าพ่อไอ้แต้มโดยเกมไหม
เอา
ลองดูต้น
เตะเดี๋ยวเจมส์สาย
มาเอาไปเตะเอาไปเตะเอาไป
แอะ
ล็อกได้ก็ได้บุญ
ดี
ล็อกได้ก็ได้บุ
เออดีแล้วก็
ญ
มากูเตะกูนี่
เอาจัด
มาเตะกูนี่2-1กูนี่เลย
เรียบร้อยดีครับผมเดินสายแพ้ไปแล้ว
บ่ให้เอาทีละแผลก่อนแน่อย่าแผลโหดไร
เด็กน้อยครับเด็กน้อย
เออแผลมันนะ เจียวมันโหดโพด
เด็กน้อยเขาต้องหาวครับ ไอ้โจ๊กถ่ายเดียวก็โจเด้อพี่จำ
เอาเด็กดึงมากลางความเล็กหน่อยไร
ขับหัวเลยบอกเพี้ยนตามกลางเหรอ
เอาเด็กดึงมากลางความเล็กหน่อยไร
เอาเด็กดึงมาให้น้ำด้วยครับไอ้แหบมา
มาไม่เสียบ่ขอเสียมา
บ้องเครื่องแข็ง
ขามหัวพนัก